บินบินบิน
เป็นอะไรคะ มันเป็นอะไรดี
เป็นอะไรคะ
เป็นอะไรคะ เป็นผีเสื้ออากำไว้สามนิ้ว เหลือไว้สองนิ้ว บินเป็นอะไร เป็นอะไร ถ้าเหลือสองนิ้วเป็นอะไร
มันคือผีเสื้อ
เป็น เป็นแมลงปอ แมลงปอมันจะมีปีกแล้วแมลงปอบินเร็ว แล้วก็บินอยู่กับที่ได้ด้วยแมลงปอใช่ไหม เมื่อวานเราไปดูเห็นไหมคะ เออ เราเห็น เปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ แล้วก็ดีดปัง
ตัวตัวอะไรมันกระโดดได้ดึง
ดีดปึ้ง ตัวอะไรดีดแล้วบินไปเร็วๆอ่ะ ตัวอะไรดีดได้
แมงมุม
เอ้
แมงมุมบอกถ้าเป็นแมงมุมต้องอย่างนี้
ย มันดีดดึงไปเลยอ่ะ
อ่า ดีดดึงต้องเป็นตั๊กแต
แมงป่องได้ไงลูก
น ตั๊กแตนเขาบินได้แต่เขาจะใช้เริ่มต้นการบินด้วยการดีดตัว เพราะว่าเขามีขาข้างหลังที่แข็งแรง
ระวังเถอะมันมีพิษนะแมงมุมมันอันตรายนะคะ
ดีดทีนึงเขาก็จะไต่
ไม่กระดามีคุณค่าแล้วกระดาก็จะ
เลยใช่ไหม
เห็นไหมงูยังเคยโดนมาแล้วเลยเธออ่ะ
เราไปสำรวจเมื่อวานนี้เห็นไหมอานะทำอะไร ไม่ต้องยุ่งกับถุงเท้า
ต้องระวังดีๆ
เออ เราคุยกันเรื่อง เรื่องอะไร เรื่องแมลงต่างๆ ที่เรากำลังเรียนอยู่ เมื่อวานนี้